กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องช่างตี๋คนเปื้อนดินนะครับ วันนี้น่าจะเปลี่ยนแนวหน่อยจากการห่างหายทำคลิปไปนาน วันนี้ก็จะมาบอกข้อเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างการทำมันสำปะหลังโดยการบ่มพันธุ์กับไม่บ่มพันธุ์นะครับ ว่าข้อแตกต่างจะเป็นยังไง อันนี้ก็อายุมันก็จะได้ประมาณหนึ่งเดือนกับอีกสามวันนะครับ มันก็จะประมาณนี้ ข้อดีของการบ่มพันธุ์นะครับ เขาจะได้เก็บสารอาหารเอาไว้ใช้เวลาฝนไม่ตก ตาก็จะงอกดีนะครับ ต้นเขาก็จะค่อนข้างใหญ่ไวครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูแปลงที่ปลูกวันเดียวกัน ว่าไม่ได้บ่มพันธุ์จะประมาณไหนครับ ครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ อ่า มาถึงนะครับ ก็ดูข้อแตกต่างครับ การแช่ท่อนพันธุ์กับไม่แช่ท่อนพันธุ์ปลูกวันเดียวกันครับ อ่า เห็นแล้วใช่ไหมครับ ข้อแตกต่างระหว่างการบ่มพันธุ์กับไม่บ่มพันธุ์นะครับ แช่ท่อนพันธุ์แล้วก็เราก็ต้องบ่มด้วยนะครับ ผมว่ามันโอเคนะ สำหรับมือใหม่ครั้งแรก นี่ผมก็ทำครั้งแรกนะครับ แต่ก็เห็นผลได้ดี เพราะเราเป็นเกษตรกรยุคใหม่ ค้นคว้าหาความรู้ได้จาก YouTube นี่แหละครับ ก็บางคนเขาก็คอมเมนต์นะครับว่า จะไปทำทำไม เสียเวลาเวลาก็ดูครับ ถ้าก้าวแรกถูกมันก็ถูกครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็เดี๋ยวก็จะคลิปต่อไปก็เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับนะครับ ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ต้นมันโตไวครับ อะไรคืออะไรก็ฝากกดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ เพื่อที่จะได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องช่างตี๋คนเปื้อนดินด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่างตี๋เกษตรตามใจฉันไปแล้วนะครับ <laughs> ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝาก กดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ